บ้านหนองคำฮ้อยหมู่ 4 ตำบลท่าเสา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2550 ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจำนวน 8,000 บาท เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมพลังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บนพื้นฐานของพลังสามัคคีและเศรษฐกิจพอเพียง โดยกระบวนการชุมชนเข้มแข็ง ชาวบ้านได้ร่วมกันวางแผนงาน และดำเนินงานภายใต้ระเบียบข้อบังคับที่เป็นลายลักษณ์อักษร ทบทวนทุกปี ติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ และแจกสรุประเบียบให้สมาชิก เพื่อให้เข้าใจและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มีการประชุมทุกวันที่ 9 ของเดือน เป็นวันประชุมใหญ่ของสมาชิกณศาลากลางบ้าน และยังใช้เป็นวันค้นหาผู้เสพยาเสพติด ด้วยวิธีสันติวิธี กองทุนแม่ของแผ่นดินไม่เพียงแต่ป้องกันแต่ยังเสริมสร้างด้วยกิจกรรมที่จับต้องได้ เช่นการสนับสนุนอาชีพให้ครัวเรือนสมาชิก การจัดแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด และโครงการ To be Number One ที่ให้เยาวชนใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้บูรณาการร่วมกับเทศบาลตำบลท่าเสา และเครือข่ายอสม มีการทอดผ้าป่าสมทบกองทุน โดยสมาชิกมีส่วนร่วมในการจัดทำพุ่มผ้าป่า และแห่รอบหมู่บ้าน ใช้วัดอรัญญิการามเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน และสถานที่ในการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านหลายช่องทางเพื่อสื่อสาร สร้างการรับรู้ และย้ำถึงความสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมรับทราบข้อมูล และมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างโปร่งใสเก็บเงินสมทบเข้าบัญชีธนาคารอย่างถูกต้อง และด้วยความทุ่มเทในการส่งเสริมเยาวชนปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศ To be Number One ประเภทชุมชน และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเยาวชน เป็นเครื่องยืนยันว่าพลังจากชุมชนสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้จริง
สิ่งที่สำคัญก็คือเรามีการประชุมประชาชนหมู่บ้านของเราทุกวันที่ 9 เราจะมีการช่วยกันปรับแผนปฏิบัติงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะทุกปี ซึ่งอันนี้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ
วันนี้บ้านหนองคำฮ้อยเป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่มีหมู่บ้านอื่นในตำบลท่าเสาเดินทางมาศึกษาดูงาน คณะกรรมการเอง ยังได้รับคัดเลือกเข้าร่วมอบรมเป็นครูขอ เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดสู่ชุมชนอื่น และชุมชนยังร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนงานกองทุนดำเนินไปอย่างเข้มแข็ง โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน พัฒนาชุมชนอำเภอเมือง สนับสนุนความรู้และติดตามใกล้ชิด สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง ร่วมปราบปรามยาเสพติดแบบบูรณาการ เทศบาลตำบลท่าเสา สนับสนุนงบประมาณ อบรมเยาวชน และรพสตม่อนดินแดง ใช้ CBT คัดกรองผู้เสพในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองคำฮ้อย คือตัวอย่างของชุมชนที่ลุกขึ้นสู้ด้วยพลังของตนเอง บนแนวทางสันติวิธี เศรษฐกิจพอเพียง และความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพราะเมื่อทุกคนร่วมใจ บ้านเล็กๆ แห่งนี้ก็สามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง